ออกกำลังกายช่วงค่ำแล้วนอนไม่หลับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้สิ่งนี้ครับ ใครที่มีปัญหาเรื่องของการนอนไม่หลับ ชอบออกกำลังกายช่วงเย็น ช่วงค่ำหลับไม่สนิท หลับแล้วไม่ลึก ตื่นมาแล้วไม่สดชื่น ช่วยคอมเมนต์มาบอกหมอใน TikTok หมอซีกันนะ คนไข้ของหมอเนี่ยมีปัญหาเรื่องของการนอนไม่หลับ แล้วในช่วง สาม เดือนที่ผ่านมานะครับ คนไข้เล่าประวัติให้หมอฟังนะครับว่าไปออกกำลังกายด้วยการตีแบดกับเพื่อนตอน สองทุ่มทุกวัน จะเสร็จช่วงประมาณสัก สี่ทุ่ม กว่าจะมาอาบน้ำเข้านอนก็ประมาณสัก ห้าทุ่ม แต่ปรากฏว่าในช่วง สาม เดือนที่ผ่านมาครับ รู้สึกว่ามันนอนไม่หลับ ตื่นมาแล้วไม่สดชื่น คนไข้ก็เลยไปที่โรงพยาบาล ไปขอยานอนหลับมาจากคุณหมอ ก็ได้ยานอนหลับมาทานหนึ่งเดือน ก็ช่วยทำให้หลับได้ง่ายขึ้น พอทานจนหมดแล้วยังมีปัญหาเรื่องนอนไม่หลับเหมือนเดิม ทำให้กลับไปหาคุณหมอเพื่อขอยานอนหลับเพิ่ม คุณหมอไม่ยอมจ่ายยานอนหลับให้เพิ่ม ให้ไปปรับไลฟ์สไตล์ ยอมให้ยานอนหลับ สี่ เม็ดสุดท้ายมาให้นะครับ คนไข้ก็เลยกังวลมากว่า เอ๊ะ เดี๋ยวจะมีปัญหาเรื่องนอนไม่หลับหรือเปล่า วันนั้นหมอก็แนะนำคนไข้เรื่องของการปรับไลฟ์สไตล์ไปเรียบร้อยแล้ว สาม เคล็ดลับที่ช่วยให้เราหลับลึกโดยที่ไม่ต้องพึ่งยา เคล็ดลับที่หนึ่งครับ คือการปรับเวลาในการออกกำลังกายครับ หลายๆคนนะครับ เข้าใจว่าถ้าเราออกกำลังกายช่วงดึกช่วงค่ำเราน่าจะเพลียแล้วหลับง่าย แต่ในความเป็นจริงครับ เวลาที่เราออกกำลังกายจะมีฮอร์โมนที่กระตุ้นร่างกาย โดยเฉพาะเรื่องของฮอร์โมนคอร์ติซอลที่เป็นฮอร์โมนที่รับมือกับความเครียดหรือว่า stress ต่างๆ เพราะว่าการออกกำลังกายก็คือ stress ของร่างกายอย่างหนึ่ง แล้วเมื่อฮอร์โมนคอร์ติซอลหลั่งพุ่งขึ้นมาในช่วงค่ำก็จะไปรบกวนการหลั่งฮอร์โมนเมลาโทนินของเราครับ ทำให้ถึงแม้ว่าเราจะเพลียแล้วหลับไป แต่มันจะเป็นการหลับที่หลับไม่ลึก การที่เราตื่นขึ้นมาบางทีเราจะรู้สึกไม่สดชื่น ถ้าเราปรับเวลาการออกกำลังกายมาออกกำลังกายในช่วงเช้าครับ มันจะเป็นการกระตุ้นให้ฮอร์โมนคอร์ติซอล เมื่อเวลาผ่านไปช่วงเที่ยงบ่ายเย็น ฮอร์โมนคอร์ติซอลก็จะค่อยๆ drop ลงไปจนถึงช่วงค่ำ ร่างกายของเราก็จะเริ่มผ่อนคลายเริ่ม relax จะช่วยส่งเสริมให้ฮอร์โมนอีกตัวครับ คือฮอร์โมนเมลาโทนิน หลั่งออกมาได้เต็มที่ในช่วงกลางคืนครับ เพื่อช่วยทำให้เราหลับได้ลึกหลับได้ดี นี่คืองานวิจัยเรื่องของการออกกำลังกาย ช่วงเวลาในการออกกำลังกายที่ส่งเสริมให้การนอนหลับดีขึ้น พยายามหลีกเลี่ยงการออกกำลังกายหนักๆในช่วง สาม ชั่วโมงก่อนนอน ไปออกกำลังกายเบาๆในช่วงเช้า จะช่วยกระตุ้นให้ต่อมหมวกไตหลั่งฮอร์โมนได้สมดุลขึ้น จะทำให้เราหลับได้ลึกหลับได้สบาย เคล็ดลับข้อที่สองคือการปรับสิ่งแวดล้อมในการนอนให้ดีครับ หนึ่งชั่วโมงก่อนนอนพยายามสร้างบรรยากาศให้ relax นะครับ สวดมนต์นั่งสมาธิได้ มันจะปรับจูนคลื่นสมอง ทำให้ร่างกายของเรา relax พร้อมเข้าสู่ภาวะการนอนหลับ ไฟในห้องควรใช้ไฟ สลัวไฟ warm light ไฟสีเหลือง ไม่ควรใช้ไฟสีขาว หรือว่าหน้าจอมือถือหน้าจอคอมพิวเตอร์หน้าจอทีวีครับแสงสีฟ้าจะกระตุ้นให้ดวงตาของเราไปรบกวนการหลั่งฮอร์โมนเมลาโทนินที่จะทำให้เราหลับได้ลึกหลับได้ดี และเคล็ดลับข้อที่สามครับคือการกินให้ดีครับไม่ทานอาหารที่กระตุ้นการอักเสบครับวงจรจะเป็นอย่างนี้ครับพอเรานอนหลับไม่ลึกเราตื่นมาเราจะไม่สดชื่นสิ่งที่เราต้องการคืออะไรอยากได้กาแฟเย็นของหวานหวานชาเย็นระหว่างวันเราจะเพลียเราต้องการน้ำตาลมาทำให้เราสดชื่นมีแรงไปประชุมมีแรงไปทำงานถูกไหมครับสิ่งเหล่านี้กระตุ้นการอักเสบในร่างกายครับถ้าวิ่งไปในเรื่องของระบบประสาทก็จะส่งผลให้มีปัญหาเรื่องของการนอนหลับครับเพราะฉะนั้นมื้อเช้าครับจัดสารอาหารให้เต็มที่โดยเฉพาะการเสริมโปรตีน plant-based ครับการเสริมโปรตีนพืชจะช่วยลดการอักเสบได้ไม่ว่าจะเป็นถั่วลันเตานะครับ pea protein almond protein brown rice protein นะครับมันมีงานวิจัยครับคนไข้ที่ติดโควิดหกประเทศทั่วโลกกลุ่มที่ทานพวก plant based ลดเรื่องของการอักเสบได้ทำให้ระยะเวลาในการอยู่โรงพยาบาลแล้วก็ความรุนแรงตอนที่เป็นโควิดรวมถึงอาการลองโควิดดีกว่ากลุ่มที่ทานอาหารที่มาจากแหล่งอื่นๆนะครับหมอมีเคล็ดลับครับคนไข้ของหมอนะครับก็มีการเสริมสารอาหารแปดชนิดนะที่ช่วยในเรื่องของการหลับลึกนะทานแค่วันละหนึ่งเม็ดก่อนนอนหนึ่งชั่วโมงจะช่วยปรับสมดุลสารสื่อประสาทในสมองนี่คนไข้อนุญาตเรียบร้อยแล้วนะครับเริ่มทานไนเต้นะครับไลน์มาบอกน้องแอดมินบอกว่าลดยานอนหลับไปได้ครึ่งหนึ่งจะทำให้การนอนหลับเนี่ยหลับได้ธรรมชาติมากขึ้นอีกเคสหนึ่งครับนะทานไนเต้ไปหนึ่งสัปดาห์ตื่นมาไม่งัวเงียสมองโล่งพร้อมทำงานปกติหัวจะตื้อคิดอะไรไม่ออกแต่พอเริ่มทานไปรู้สึกว่าสมองสดชื่นขึ้นทำงานได้ดีขึ้นแล้วที่สำคัญผิวพรรณอิ่มมากขึ้นใครที่อยากได้สูตรเรื่องของการนอนหลับลึกกด add แล้วก็ทักแอดมินมาเพื่อขอสูตรหลับลึกได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าใครที่คิดว่าไลฟ์ของหมอวันนี้จะมีประโยชน์ครับช่วยกดแชร์ต่อให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ